One enemy remaining.
A main, A main up.
Back side เอ้ย on left on left back side back side
Two back side, two back side, one more. Yes.
Last player standing. One enemy remaining.
Can go be main better.
โอ้
One enemy remaining.
Scanning ahead.
มาเด็มาเด็เริ่มยิงโดนแล้วมาเด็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 
มาเด็
มาเด็มาเด็
มาเด็
มาเด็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 
พรุ่งนี้ไปส่งสนามบินป่ะเนี่ย
ส่งอะไรหนามบินอะไรหลับแล้วไปส่งทำไม
แล้วไม่พอมึงไปกูไปส่งอ่ะแล้วไม่พอกูไปมึงไม่ไปส่งอ่ะ
ส่งไหนอ่ะ
เอ้าทำไมถึงไม่จริงใจอ่ะก็เลยโดนไล่
แล้วทำไมถึงทำไมถึงทำไมถึงโซไมล์อ่ะสมายคอ
แล้วทำไมถึงฟอร์
ฟอร์คายอ่ะที่ที่มันเล่นได้เป็นสามสิบสี่สิบคนอ่ะ
แล้วไม่ตูดลายอ่ะ
Ready?
Oh my god, so far.
Ready? Ready?
เอาเลยเอาเลย
Roll, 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 roll.
อะไรวะเฮีย
Care trap.
Care trap, trap.
Backside, backside.
ใครขับ
ทีทีที
ยานยนต์วะเมื่อกี้แม่ง
Fake fake
เอซอส
หรือใครร้องเพลงสกราพะวะวันมอเฟสเออทูซิตี้ทูซิตี้เฟสแอนเลสซิตี้
ทูทูทู
วันมอ
One H P fake, seventy-eight.
Down B.
The chip slow.
Last player standing.
ชีส
Nice.
Nice. Cypher.
Right side.
One enemy remaining. Flawless.
No, no, no.
Now do it.
No, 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 no.
What, what, what?
Nothing, man. Sorry.
This goes here.
เอ
Can you shoot the chap?
Go, go, pick.
Two M N push, two M N push.
Three, three, three.
Let, let, let top it.
Three and link.
See, we can walk B main again. What do you think? B E C at fuck.
I think I love you, Cypher.
Let's go.
One more, one more.
Ready?
Go, go.
ในหน้าท็อป โอเมนมาร์เก็ตมาร์เก็ตบายฟอมมาร์เก็ต
Bring them down.
Good job.
Oh shit man.
One more market.
เล่นเอลิงเฮ้ยเลน่า what the fuck เลน่าข้างตัว What the fuck?
เฮ้ยวันมาร์เก็ตมาร์เก็ต แค่ซีทีแค่ซีที
เจอเจอ
Cypher only B.
One enemy remaining.
Nice, so good Cypher.
Yeah man. Cypher dip.
Will you marry me?
No.
ให้นายเลิกแมนนายเลิก
ไม่ปิงออฟซีทีแม่งชิปโอ้ชิบหายแม่งชิปไอชิบหาย
Three two one ปีกปีก
แล้วไม่โดนแล้วไม่แพ้อะไรนี่สมควรโดนเฮียกลับตามทันเล่นลูกซอง
Why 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 me say why he fuck me?
โอเมนโอเมน you know Cypher say we gonna loot man. He say you noob. Cypher say in Discord.
What? I don't even have Discord. I don't even have Discord, man. What you mean, bro? What the fuck?
So toxic man, so toxic.
I don't even have Discord, man.
อะไรอะไรมึงอะไร
อะไร
อ้าวอ๋อโทษโทษครับพี่โทษพี่
เจ็ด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 เข้ามา
อะไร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 
อะไรอะไร
อะไรมึงอะไรเอ้ย
อะไรมึงเอ้ย
เออมึงอะไรเอ้ย
โอ้ย
เองต้องบังสัตว์นะตกตกนะตกตกตกโกโลตั้งตะกาตุกูเปียกโลงนี่กะโกกะโลงันป่าโนระบาดวังกำลังบัลลาบา
What the fuck, man?
Oh my god.
ใส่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 เลยนะใส่เลยนะ
City. Almost city ate sola.
One enemy remaining.
ซีทีซีทีแล้วไม่สว่าให้ยิงอย่างเงี้ยเฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วเหมือนกันว่ะสวยสวย
มันแบบมันคนละชั้นเราคนละเชิงอะคนละเชฟอะ
ขอโก้หน่อยครับพี่ขอโก้หน่อยพี่ไม่ฟูหลุดมาเนี่ยไอ้ฟูก็เล่นเนียนชาเร็วๆเดี๋ยวเซต recon ไม่ทันไม่มีแถบ
recon อะไรวะมีด้วยเหรอ line up อะเรามี line up กับเขาด้วยเหรอ
ครับพี่เกตอะไร
ไอ้สแกนเหมือนกูเป๊ะเลยบอกมี line up
ฮัลโหลเอมี่เอ้ยวันโคตรไส้
ใส่ใส่ใส่
Spike down A.
เล่นใส่เลยใส่เลยใส่
Backside, Dead, dead, dead. I got Spectre Sova.
สวัสดีที One back side.
Back side เอ้ย on left on left Back side back side
Two back side, two back side, one more. Basic.
Last player standing. One enemy remaining.
ดีดีดี
โอ้ยโอ้ย forty ครับ
อะไรเนี่ยทำไมไม่ขัดอ่ะ
มึงเห็นกูยิงไอ้สว่าโคตรบ้าคลั่งสาบานเลยช็อตกูยิงสว่าคลั่งครับ Uh, pay, pay yourself. I got, I got fang.
Forty, forty left.
One back side.
Dead low.
Last player standing.
แล้วดูกูยิงดิ Sorry. Can I recon sorry.
เวน่า back side เวน่า back side
Sky, Sky, can you hear me?
เลน่า dead เลน่า dead
One enemy remaining.
One more city.
ดี
โอ้
เฮ้ยอะไรทำไมมันเล่น one tap กันโหดจังอ่ะ Sheriff อ่ะ
แล้วทำไมกู one tap มันมั่งอ่ะ
เออก็ไม่ได้ยิงไงหันเช็คอยู่ของอินนี้แม่งไม่ดีเลย
ไอ้หัน ไอ้หันไอ้หันยุดยุดไอ้หันไอ้หันไอ้หัน
อะอะไรเอ้ยจูจูอะไรเอ้ยจูจู
โอ้ยรอ
จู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 
ทำดีๆฟุกไปด้วยด้วย not in not in
เอลิงเอลิง
Oh, I'm dead.
Spike down A. Last
โอ้ยข้างบนจริงด้วยไอ้ที่เราโดนไม่เห็น ตั้งไกลจังฟุกเป้าอะ
Nailed them.
ฟุกคัดนั่นแหละคัดไทยส่งอาจารย์
Enemy remaining.
โอ้ไม่นิ่ง แล้วทำไมไม่นิ่งอ่ะ
โอ้
โอ้ยฟุกตัวจริงรอแล้วมัน off อยู่แล้วโอ้ยไม่นิ่งเออ
Have a trip. เฮ้ย have a trip.
โอ้
Trip close, trip close.
Wait, he's trip why he's here?
Down B.
Yeah, I told you trip close.
Last player standing.
โอ้โหรอบนี้มันแท็บเดี๋ยวเดี๋ยวไม่แท็บ
โอ้
I have the spike. One enemy remaining.
Scanning ahead. Spike planted.
โอ้มาเก็ต
เฮ้ยเห็นยืนล็อกกันนึกว่าอ่านเกมที่ไหนได้
โอ้ยโอ้ยเดินต่อซีทีชนะไปเลยเนี่ย
Go market one more.
แล้วกูส่งแล้วกูส่งมันไปนอนวัด
อะไรวะว่าตานี้มันไม่ใช่เว้ยสมว่าเล่นยืนยืนวัดอย่างนี้แล้วมันไม่มีใครยิงว่าไม่ใช่
แล้วกูส่งมันไปนอนวัด ไอ้กูคำนวณไว้แล้วเปล่า calculated
โซว่า planting มัน back side
Spike planted. One enemy remaining.
เฮ้ย
แล้วมาให้ข่ม
ว่าไม่ใช่ว่ะถ้ายิงอย่างนี้แล้วมันเดินมาตายคู่ว่าไม่ใช่
แล้วไม่วางเป้าโหดอะแล้วไม่วางเป้าโหดอะ
วางเป้าอะไรไม่ได้สองอะ
ก็วางเป้าโหดไว้วะเหี้ย
อาดิเกโดจูเดโอตาตาตาคุเตตาริจากาจิรโมโนซากชิ
ไอ้นิวเกตูจาราวันพีซ
วันกีส
เชี่ยกูจ้องได้ไงวะ
เอโบเอโบเอโบ
Elbow, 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 Lena.
เอโบเอโบ coming inside side already.
กูโก้ซีที
สวยมันกลับบี
จูกาซีไซเฟอร์
ไซเฟอร์ได้บีแล้ว
ไม่เห็นนะไม่เห็น
สวยมันกลับเออีกรอบ
ลองเอนะ
สแกนโหด
ทูไซทูไซ
เฟอร์
ว้ายโอ้
เฮ้ยโซพี่โซว่าให้โหด
เป้าคมคมด้วยว่ะพี่
ทำไมพี่โซว่า
เป้าตอนนี้เป้าโซว่าพี่คมด้วยว่ะ
เซนกีละหกเด้อไอ้แบ็คจ้าดิจ้าเชื่อไหมนะ
เอาใจหน่อยพันติ้งพันติ้ง
แพนติ้งแพน
เออทูกะโลดเลน่าโซว่าโล
เอลิงเอลิง
เอ่อ
Stay one here, one here.
แค่ช็อกดัตแม็กอ๋อรู้อยู่แล้วว่าจะแฟงจะขออีกนัดนึงอ่ะโอเมมนัดวันเดททเวนตี้รู้อยู่แล้วว่าจะแฟงแต่ขออีกช็อตได้นัดนึงแล้วหันไปดูแล้วเมื่อกี้โอ้ย
Oh, where's
มาจิวะ
โอ้ coming elbow elbow
I mean T P elbow. I think.
บอลเคลียร์บอลเคลียร์
เอโบ
elbow elbow
สโมกมี
One enemy remaining.
Amen, amen, ate. Amen.
เฮ้ย elbow elbow elbow
ทำโล
เอเมในหน้าหินเอ้ย
Last player standing.
โอ้ย
นายช็อตโอ้ยใครบอกเอเมนก้มหัวมานี่
โอ้
Oh, sorry, sorry.
Sky Sky come put with me Sky เฮ้ย Sky
แบบนี้ใช่ปะ
ไอ้สกอยอร่อยก็ทงนะ
ใช่ควัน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 กลาง
เออรีคอนข้างหลังให้ครับพี่
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ I'm blind.
เฮ้ยโหวับข้าวว่ะแล้วกินจัดเลย Too low too low Cypher Cypher dead low
Oh, two more here.
โอ้ย three three all three all three all three
Two more there, two more there. Oh, bye. Two, two, two more, two more.
two more two more there.
เฮ้ย behind behind เพราะว่า
One enemy remaining.
อุ้ย
โอเคครับ
อีเฮียยิงสามสิบสองเอาดีๆ
แล้วทำไมละ
เกิดอะไรขึ้นวะ
แล้วทำไมต้องแบกน้องอ่ะ ก็ปกติว่าน้องฟุกพี่ก็พี่ก็ยิงแบกน้องอย่างนี้ตลอดเหรอน้องน้องใช่พี่ กูไม่เปลี่ยนละกูไม่เปลี่ยนละ
ใช่เหรอวะ
setting นะตลอดไป เอ็ก อี Waxy แผ่นรองเมาส์สีส้ม แล้วก็เซนศูนย์จุดสองแปดตัวละครสีแดง โอเค ไม่เปลี่ยนละขอจดก่อน
เออจะรอดูจะรอดู
ไม่เปลี่ยนแล้วไม่เปลี่ยนแล้วขอจดไม่เปลี่ยนแล้ว
ไอ้นี่กี่โมงแล้วเออเล่นพักแล้วพักแล้วเอ้ยเฮียเอ้ยเอาดีๆฟอกฟุกวันนี้เอ้ยอันดับขึ้นมาสามสิบเก้าเฮ้ยเอาดีๆ